สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง Darling say hi.
Good morning. With coffee.
ถึงกิน สวยแล้วเด้พี่น้องมันนี่สวยแล้ว สวยแล้วญี่ปุ่น อันพักกันอาบน้ำอาบหยังแล้ว ของประธานเนี่ยออกไปกิน breakfast พอดีอยู่หน้าห้องนี่อยู่ไอ้หน้า front น่ะ อันนี้อัน มีกาแฟแบบว่าเขาซื้ออยู่กับร้านหน้า front เพิ่นเลยแล้วก็ส่งอยู่หันเลยไม่มีน้ำร้อนน่ะพี่น้อง ในห้องเพิ่นบ่ได้มีอันนั้นให้เด้เพิ่นบ่ได้มีน้ำร้อนบ่ได้มีกาอีหยังให้เฮามีแต่ตู้เย็น ตู้เย็นน้อยนั่นน่ะแล้วตั้งของอยู่น่ะ ห้องบ่ใหญ่พี่น้อง ห้องบ่ใหญ่ บ่มีหยังหลายก็นั่งอยู่เตียงนี่ล่ะนั่งอยู่เตียงนอนนี่ล่ะก็เปิดหน้าต่างออกมากับ เบิ่ง พี่น้อง เบิ่งคลื่นทะเลซัดฝั่งอยู่นี่แหละเสียงดังตึมตึม อันนั้นสะพานปลาพี่น้องอันนั้น เด้อเป็นสะพานปลาเด้อนั่นเด้อนั่นเดี๋ยวเห็นบ่ เห็นบ่ผุ่นพี่น้องผุ่นนั่นเอาล่ะเมื่อคืนนี่ ไปซื้อของกินอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าฝนตกห่ำวันนี้ก็ส่งอันนั้นอยู่ ส่งมืดมืดอยู่ว่างหันก็แดดออกแล้ววันนี้ก็มืดมาอีกแล้วพี่น้องนี่นั่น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  ไปย่างหั่นล่ะเมื่อคืนนี่กับพ่อใหญ่อะ เนี่ย เบิ่งเบิ่งน้ำกระทบฝั่งมันนี่เสียงน้ำเบิดคืนจังซี่ล่ะพี่น้อง นอนฟังเสียงคลื่นอย่างคักเลยยังว่า ทั้งหันถ้าหันกล้องมาทางนี้ก็สิเป็น อันนี้เป็นเป็นห้องเป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารด้านหลังเขาเนาะนี่เนาะอันนี้เป็นด้านหลังเขาพี่น้องอันด้านหน้าก็สิเป็นหน้าด้านหน้าโรงแรมแล้วก็เป็นถนนที่หยังดอก ซอย ถนนหน้าหาดซอย23ไม่หยังประมาณนี้ล่ะข้างหน้าเนาะสุภาพยางออกหากินอันนี้มันเป็นด้านหลังวันนี้บอนเยบนอยู่นี่มันยาวออกไปในน้ำนะพี่น้องบอนเมื่อคืนเนี่ยบอนที่เฮา ไปนั่งกันกินนั่น กุ้งกินนี่หยังกันอยู่น่ะเมื่อคืนเนี่ย พ่อใหญ่ happy happy แฮง หยอกแล้วก็หยอกผู้เฒ่ากันพี่น้อง เบิ่งในอันในกล้องในวิดีโอเท่าเท่า ปัด ปัดโตจริง โอ้ยนมเด้อค่ะรอยี่บนผสมแล้วดอก <laughs> เบิ่งคนไปยางเมื่อวานนี่แดงจึงคืนพี่น้อง เป็นกันอยู่เสื้อเพิ่นนั่น เสื้อนงเสื้อกล้ามก็เป็นกันบนใดบ่มีเสื้อ
Swedish skin. Not good for sun.
แดงจึงคืนอยู่แล้วก็ได้ ยายบนนี่บ่แม่นน่ะดำดำดีสีบ่ตกแล้วล่ะเฮาดำแล้ว นั่งกินกาแฟอยู่ในห้อง เบิ่งคลื่นอยู่หน้าต่างพี่น้อง จะน้อยจะเสือไปกินข้าวเช้าก็สิประมาณใกล้ๆเที่ยงพุ่นละบอกกับเราว่าเออเฮากินกาแฟกินขนมกินนี่ยังอยู่นี่แล้วเดี๋ยว อันสายๆเฮาจังออกไปกินข้าว จังค่อยออกไปกินข้าวอัน ยายบนว่าสิพากันย่างไปเบิ่งร้านทองน้ำพี่น้อง อันหมู่บ้านนี่ไปแล้วมันปิดเขาบอกว่า อันมันปิดวันเสาร์ว่าซั่นผัดบ่ได้ถามอีกแล้วว่าวันอาทิตย์เขาเปิดบ่ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะก็สิเลยสิ ย่างไปหาเราเบิ่งเราอยากให้ ยายบนไปสระผมอยู่ร้านพี่น้อง แล้วว่าอันผมเธอมันเหนียวโอ้ยบ่เหนียวเสียจังไดอันไปเล่นน้ำทะเลหมู่นั่นบัดพอดีว่ายายบนน่ะ อันไปเฮ็ด ก่อนสิมาเนาะเฮาไป แวกผมมาน่ะมาพี่น้องไปแวกผมมาบัดนี้เขาเคลือบเงาแบบแวกอ่ะบัดนี้มันเป็นน้ำยา มันเป็นโตแบบคล้ายๆ คือนี่ยังอ่ะคือน้ำยาอันเคลือบเงาน้ำยาหยังน่ะแหม่มันก็ไปติดน้ำเส้นผมเฮาไว้แม่นบ่ผัดพอเฮามาสาบัดนี้พอเฮามาสาแล้วพอเฮาเซ็ตผมเฮาแห้งแล้วมันลอกออกมันลอกออกแล้วนี่เป็นขาวๆเป็นสีเทาๆออกมา อันนี้ ยายบนเลยว่าโอ้มันบ่โอเคได้นี่ว่า ยามหวียังสีเป็นขาวๆออกมา แล้วว่าฉันว่ามันเป็นที่น้ำบ่เราว่าเป็นที่น้ำบ่ว่าฉันมันเธอไปเล่นน้ำทะเลเราก็สาน้ำอยู่นี่มันเหนียวว่าฉันไปสาอยู่ร้านบ่ฉันสิพาไปก็เลยว่าโอ้มันขึ้นเบิ่งแล้วโอ้แม่นก็เลยว่าเราฟังว่าฉันแบกเงาผมมาแล้วมัน พอเขาสระผมแล้วมันได้ออกสินะพี่น้อง มันออก บัดนี้ผมเหนียวมา อยู่นี่มันบ่มีอันนั้น มันบ่มีร้านสระผมพี่น้องบ่มีร้านสระผมร้านเฮ็ดผม มีตั้งแต่ร้านมัสซาจร้านนวดละหลาย บ่ให้เขาตัดมื้อนั้น ไปสระอยู่บ่อนนั่น อยู่บ่อนไหนล่ะบ่อน ที่ว่ามาพักคืนแรกอยู่ หัวหินอินเลิฟน่ะอยู่อินเลิฟน่ะ อันพอดีปากซอยมันแบบนี้ร้านตัดผม ก็เลยไปสระอยากให้เขาตัดเราว่าจะตัดหลายได้นั่งเฝ้าเลยได้พี่น้องน้อยเดียวน้อยเดียวตัดน้อยเดียวได้อยู่ตัดที่ปลายมันเสียออกแล้วว่า ตัดที่ปลายมันเสียออกเลยแต่ว่าอย่าตัดออกหลายนั่งเฝ้าเลยซ่อมเขาว่าเขาจิตัดของเฮาหลายบ่สินะลิจิเอาลิจิลิจิหมอเอาลิจิ ใส่ใจทุกอย่าง แต่ละมื้อบ่มีบ่แพลนได้ให้เฮาได้เป็นคนคิด ให้เฮาได้เป็นคนพาไป ยายบลว่า คุณก็เป็นคนออกความคิดเห็นในตีสิไปทางใดมาจังใด ใจพาไปใส เธออยากไปใส อยู่อยากไปใสบ่ อยู่เป็นคนพาไป กันสิติดตาม ไปนำเธอคือจัง หมาติดตามเจ้านายโอ้ยว่าไปพี่น้องนี่บ่เลยขึ้นจากหัว พ่อเราก็เฮ็ดทำท่าพร้อมเด้ ทำท่าว่าเจ้าของเป็นหมานำคนเจ้านาย เมื่อคืน พากันไปซื้อ อาหารทะเลอยู่หั่นมากินเนาะยายบลน่ะเป็นคนกินอาหารทะเลแต่ว่าเราบ่กินเราก็กิน อาหารเราแล้วเราซื้อเราอยากหยังเราก็ซื้อมาสินะพี่น้อง ใส่ชุดใส่เสื้อแต่เมื่อคืนนี่เด้อันเมื่อคืนใส่ข้าวเดียวน้องดอกใส่แล้วก็ไปซื้อของแล้วก็มานั่งกินแล้วก็มาบ้านก็มาอาบน้ำมาถอดหอยไว้ อันให้เขาเอาไปซัก ให้อัน หน้าฟอน เอาไปซักให้เขาว่าเขารับซักกิโลละ80 บาท ก็เลยอันเอาผ้ามาพุละสี่หาโตนึงเนาะ แบบว่ามาอยู่โดนนะ เราสิซื้อให้ไหมก็บ่เอามันบ่มีกระเป๋าสิใส่กลับ มายามใดซื้อแต่เสื้อผ้าเลยมา อยู่เอาบ่ไปเห็นเสื้อผ้าห้อยอยู่อ่ะ for you อายุคืออยู่ ซื้อบ่เอาบ่คือกันแล้วก็พะยัง ก่อน เสือไปกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงนั่นแหละ แล้วก็สิ รอไปร้านทอง หลังจากนั้นก็จักสิไปไสต่อแต่ว่าอากาศก็มืดมืดคือฝนสิตกนี่พี่น้อง ไปทะเลก็คือสิไปบ่ได้ดอกมื้อนี้คันอากาศจังซี่ เมื่อวานร้อนแฮงค่ำมาฝนมันก็เลยตกพี่น้อง ตามยายบลว่าสิกลับมื้อใด ลางคนบ่ฮู้ว่าเฮาสิไปจังไดมาจังไดเนาะ วันที่29เราสิไปพี่น้อง วันที่29เราสิไปบัดนี้ รถจากนี่มี รถจาก หัวหินไปสุวรรณภูมิมีบ่ต้องเข้า ที่จริงตะกี้เราคิดว่าเนาะเราคิดว่าเราสิมาพักหัวหินแล้วบัดนี้วันที่28สิเข้ากรุงเทพนะเข้าวันเก่านะ เขาไปพักกรุงเทพแล้วก็จังสี เหมาแท็กซี่ไปสุวรรณภูมิยายบลก็กลับบ้านจังซี่นะยายบลก็ นั่งรถกลับบ้านจังซี่นะอันนี้ก็เลยว่าบ่เป็นหยังคือ มานี่แล้วเพิ่นมาถามมีรถจากนี่ไปสุวรรณภูมิก็สิแล้วก็สินั่งจากนี่ไปสุวรรณภูมิเลยยายบลก็สิ นั่งจากนี่ไปโคราชไปบขส.โคราชก็ต่อรถเข้าบ้านต่อรถไปกระท้ายพี่น้อง ส่งเล่าสักก่อน นั่นแหละ กับพุ่นละบัดนี้แพนมาหากันไม่กับช่วงซัมเมอร์ กลุ่มซัมเมอร์นี่สิได้มาไหม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจอ่ะพี่น้อง ทุกกำลังใจแล้วก็ทุกคำแนะนำ ผู้ลางคนก็กังวล worry ได้หลายเรื่องเกี่ยวกับพ่อใหญ่เกี่ยวกับได้บุญเนาะก็ คืออยากให้จังสั่นอยากให้จังซี่อยากให้แผนอยากให้ วางแผน ให้คุยกันให้รู้เรื่อง ว่าช่วงที่พ่อใหญ่มาอยู่นำเนี่ยคุยกันให้รู้เรื่องก่อนสิตกลงปลงใจทำเรื่องไปนำเพิ่นน่ะ ต้องคุยกันก่อนว่า ให้เพิ่นดูแลครอบครัว support ค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นทางครอบครัวให้เฮาแน่อหย่างประมาณนี้ล่ะค่ะให้ มีหลักประกันในชีวิตแน่ มีใบทะเบียนสมรสหรือบ่ก็มีพินัยกรรมอีหยังให้เฮาเพราะว่าถ้าเขาเป็นหยังไปหรือว่าอีหยังสิเกิดขึ้นก็ให้เฮามีหลักประกันแน่อย่างประมาณนี้เนาะก็หลายหลายคนก็คือหลายคำแนะนำหลายความคิดเห็นล่ะพี่น้องยายบนรับความคิดเห็นของทุกคนเด้อรับฟังความคิดเห็น รับฟังทุกคอมเมนต์พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิพิจารณาว่าอันใดเป็นจังไดจังใดเนาะ ทุกคนก็คือก่อนจะทำอะไรก็ต้องเตรียมการนะพี่น้องก็ต้องวางแผนกันนั่นแหละ ที่พ่อใหญ่แล้วก็ว่า กลับไปแล้วก็สิกลับมาอีกกลับมาอยู่สิเดินเรื่องเดินอย่างพาไปก็สิช่วงประมาณถ้ามันได้ไปก็สิเป็นช่วงที่ FC เฮารุ่นนั่นแหละพี่น้องช่วงไปเก็บเห็ดเพราะว่าบอกตะก้อนหนานั่นแล้วว่าขั้นหนาเย็บบนได้ไปก็สิประมาณ เดือน กรกฎาสิงหาประมาณนั้น ไปก็คงจะได้ไปฉลองวันเกิดญี่ปุ่นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดตัวเองอยู่บ้านเราพุ่นล่ะคิดว่า อันนี้ถามว่าเราอยู่จังได แล้วก็บอกให้ฟังแล้วเนาะว่าเรามี งาน มีบ้านมีรถ ที่มั่นคง เราก็สามารถ support สามารถเอาเข้าไปได้แล้วก็ ถามว่า เราสิเอาเฮ็ดงานบ่ เราบ่อยากให้เฮ็ดพี่น้องเราอยากให้ไปอยู่เป็นหมู่ดูแล แมวเบิ่งสวนเบิ่งบ้าน อยู่เป็นหมู่เล่าเวลาเราไปขับรถกลับมาจังซี่แต่ช่วงเวลาที่ว่าเราอยู่บ้านหลายกว่าเวลาไปเฮ็ดงานนี่พี่น้องแค่เราเช้ามาจังซี่ก็ เราตื่นขึ้นเราก็กินกาแฟ อาบน้ำอาบในแล้วก็ ขับรถไปโรงเรียนไปส่งนักเรียน แล้วกลับมาบ้านแล้วก็มาเฮ็ดงานบ้านของเรา เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังของเราเราก็ถึงเวลาโรงเรียนเลิกแล้วก็ไปอีกจังซี่นะพี่น้องแล้วก็บางเทื่อก็เข้าไปซุ่มบริษัทอีหยังเสีย เราเวลาที่เราอยู่บ้านน่ะหลายพ่อใหญ่น่ะบัดนี้เราอยากให้ยายบนไปเรียน อยากให้ยายบนไปเรียน เรียนภาษาบ้านเพิ่นอยากให้ไปเรียนภาษาบ้านเพิ่นอันนี้คือทุกคน เว้าอยู่แล้วล่ะว่าถ้าไปอ่ะต้องไปเรียนอีหยังประมาณเนี่ย ก็เรียนเพื่อหยัง เรียนก็บ่แม่นว่าเรียนแล้วให้ออกไปเฮ็ดงานดอกพี่น้องเราบ่อยากให้ออกไปเฮ็ดงานหรอกแต่ว่าเราอยากให้เฮาคือ perfect ทุกอย่างว่าซั่น อันนี้คือ เรา plan เราอนาคตของเฮาให้เฮาเนาะ อันล่ะบัดนี้ก็เลยบอกว่าฉันสิจำได้อยู่บ่เราบ่เป็นหยังฉันก็สิซอยสอนฉันก็สิค่อย support ค่อยเบิ่งค่อยอันหยังซอยอยู่ทุกอย่างอหยังเราก็ว่าไป พี่น้องคันแม่นเป็นคือเราน่ะ ก็จะโอเคแต่บางคนก็ว่าอย่าเฝ้า เทใจเต็มร้อยเด้อ เพราะว่าการที่เขามาอยู่บ้านเฮา กับเฮาไปอยู่บ้านเขาอ่ะ การ take care มันบ่คือกัน บางคนเอาเฮาไปแล้ว บางคนเอาเฮาไปแล้วก็ ไป แบบว่า หน้ามือเป็นหลังมือไปทิ้งไปขว้างดูแลบ่สมบูรณ์แบบจังซั่นจังซี่จังซี่นะพี่น้องแบบนี้เนาะ นั่นล่ะ ยายบนก็บ่ได้หวังอีหยังมากมายดอกอะคือเฮาก็พร้อมที่จะ เผชิญแล้วก็พร้อมที่จะ รับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นตรงนั้นนะคะพี่น้องเพราะว่าไหนๆเราก็เดินมาถึงจุดนี้แล้วเนาะ นั่นล่ะไหนๆเราก็เดินมาถึงจุดนี้แล้วเฮาก็ต้องไปให้ถึงที่สุด เราต้องไปถึงที่สุดเพราะเรื่องว่ายายบนขั้นสิไป ขั้นบ่เลือกหรือว่าไม่ดูว่าบ่มองการไกลว่าอันไหนมันเหมาะสมกับเฮาอันไหนที่ใจเราชอบอันไหนที่ใจเราต้องการจริงๆบ่แม่นต้องการแค่ความสุขแบบผิวเผินแค่เงินแค่ทองถ้ายายบุญต้องการแบบนั้นยายบุญ ไปกับพ่อใหญ่เตอร์แล้วพี่น้อง อันนี้เราก็พยายาม จะเอาไปแบบเร็วที่สุดแต่ว่ายายบล ก็คือ นี่แหละก็ค่าพ่อใหญ่นี่แหละก็คือเฮาเบิ่งแล้วมันโอเคทางนี้ทางนั้นเฮาก็ต้องทำให้เราทำใจอย่างซี้นะพี่น้องก็ ช่วงนี้เราก็บ่ใครมีแฮงก็ได้ตูนเราอยู่เราก็เข้าโรงพยาบาลเข้าออกถ้ายายบลไปทุกคนรู้เลยนะคะ ว่าเรายายบลต้องไปดูแลคนป่วยอีกเหมือนเดิมนะ อ่ะล่ะก็ชีวิตของเฮามันลำบากมาหลายแล้วบั้นปลายของชีวิตเฮาก็อยากมีคนที่ดูแลเราบ้าง ไม่ใช่ว่าเราดูแลแต่คน นั่นล่ะพี่น้องก็คือ เราเลือกสิ่งที่ เราควรจะเลือกอันไหนว่าเรามีความสุขชีวิตของคนเฮามันบ่ยืนยาวพี่น้องยายบลก็เลย ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจที่จะ เลือกทางนี้ คุยกันแบบลงตัวทุกอย่างนะคะลงตัวทุกอย่างแล้ว ก็ ถือว่าตอนนี้ก็คือเหมือน คนคนเดียวกันแล้วกับเราก็ได้ บางคนถามยาย บางคนถามยายเสร็จแล้วบ่เรียบร้อยแล้วบ่ มันสิเหลือบ่ยายบลบ่ <laughs> แล้วบนมันสิเหลือบ่ก็เลยว่าสิเอากับคำคำโจ๊กๆไปเนาะพี่น้องเนาะแม่นว่าบ่มีหยังกันจังไดมันก็บ่มีผู้ใดเชื่อดอกพี่น้องอมพามาเว้าอมโบสถ์อมศาลาอมวัดมาเว้าเขาก็บ่เชื่อดอกแม่นบ่ อยู่ห้องนำกันอิหยังนำกันปานนี่โอ้ตอนหาบ่ทันเห็นกันในเที่ยก็ยังสิวางโทรศัพท์ก็คิดคิดอยู่ตลอดจุ๊บจุ๊บอยู่ตลอดมาเจอกันปานนี้น่ะมันสิเหลืออยู่บ่บ่ต้องถามพี่น้องบ่ต้องถาม ก่อนสิถามกับคันถามก็ถามแค่ขำๆนั่นแหละพี่น้องก็ตอบกันไปเนาะนั่นล่ะ ค่ะจังใดก็ขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะคะที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ให้กำลังใจ จังใดก็ เบิ่งกันไปนะพี่น้องเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปแล้วก็สำหรับคนที่กำลังเดินสายฝออยู่ น้องๆหลายๆคนที่โทรเข้ามาหาที่ส่งข้อความ Messenger มาหายายบลอยู่ตลอดว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเจอฝอที่จริงใจ สิเฮ็ดจังไดยายเฮ็ดจังไดยายบลเฮ็ดจังไดหนูจังสิได้คือยายบลเฮ็ดจังได จังสิพ้อฝอที่ดี อันนี้ก็มันแล้วแต่ดวงอันนึงล่ะก็คือหนึ่งมันแล้วแต่ดวงวาสนาด้วยสองอยู่ที่เขาเอิ้นว่าจังไดนะ มันอยู่ที่ว่าอันความใส่สติใส่ ดุลพินิจหรือว่าวิจารณญาณของเราเองนะคะ ว่าคนไหนที่ใช่ไม่ใช่สแกมเมอร์บ่สแกมเมอร์คนขี้ตั๋วบ่ขี้ตั๋ว ถ้ามันบ่ใช่เขาก็บล็อกไปถิ่มไปหาไม่คุยไม่แล้วเว็บไซต์ที่เขาให้หาคู่มีทั้งเสียเงินทั้งบ่เสียเงินเยอะแยะมากมายพี่น้อง แต่ว่ายายบลไม่เลือกที่จะไปเสียเงิน เขาไปที่คิวบิดเดอร์แล้วก็เลือกที่จะคุยกับคนที่เขาใช่แล้วก็คุยกับคนที่เขาเสียเงินแล้วสามารถส่งข้อความเห็นกันน่ะพี่น้อง เอาละแล้วก็คุยกันได้เบอร์ได้หยังกันก็ออกมาคุยทาง Messenger ทาง message ทาง WhatsApp ทางไลน์ทางหยังก็ว่าไปหั่นล่ะถ้าคนไหนใช่นะคนไหนบ่ใช่เฮาก็บ่ต้องคุยหยังซี่นะคนไหนก็มาปากหวานขี้ตั๋วหลอกลวงให้ความหวังเฮาขายฝันไปเมื่อๆบ่วางแผนบ่คิดว่าสิมาหาโน่นนี่นั่นก็เสียเวลาเฮาก็ทิ้งไปจังซี่นะแต่กับพ่อใหญ่นี่คือพอไว้จะเจอปุ๊บนี่ เล่าแบบอันนั้นเขาเลยนะพี่น้องมันคือแบบว่าหันเขาปั้นเขาหากันเลยนะจูนเขาเลยนะแม่ จูนเขามาเลยเล่าก็ได้แบบว่า คือทุกอย่างแบบเร็วมาก เหมือนพระเอกขี่ม้าขาวคือเขาว่าล่ะพี่น้องคือทุกอย่างมันเร็วมาก พอเราหูจักกับเฮา โทรคุยโทรหยังถึงสตาร์โน่นนี่นั่น support เลยพี่น้องส่งเงินส่งหยังเลยส่งของส่งหยัง take care โทรทุกมื้อจังสั่นจังสี่ทุกมื้อแต่ถามมาโทรมาหายายบลสภาพเหมือนอย่างนี้ไหมไม่ยายบลบ่ได้แต่งหน้าบ่ได้ makeup บ่ได้หยังบางเทื่อตื่นขึ้นมาหัวฟู ประจังพี่น้องเห็นล่ะเวลายายบลอยู่บ้านกับเวลายายบลมา แบบมันจะคนละแบบนะคะมันจะคนละอย่างเฮาอยู่บ้านก็บ่รู้ว่าเฮาสิแต่งสวยงามเขียนหน้าทาตาไปผู้ใดเบิ่ง เฮาบ่ได้ไป แบบโชว์สวยโชว์งามพี่น้องเฮาบ่ได้นั่นเฮาก็อยู่บ้านเฮาก็ทำงานของเฮาไป เฮาก็เอาแค่ดูดีสะอาดหูสะอาดตา ก็พอแต่ว่ามาจั่งซี้เฮาบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องมีแต่กินนอนเที่ยวเฮาก็ต้องดูแลตัวเองนะคะให้สมกับคนที่เขา มา support มา take care เฮาได้ชื่นใจอย่างประมาณนี้เนาะก็อยากฝากให้กำลังใจนะคะฝากข้อคิดให้กับน้องๆกับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเดินสายฝอคิดว่าเบิงโหลดยายบล55นะคะนี่55อย่างเขาแล้วนะยายบลก็ยังมาถึงตรงนี้นะคะข้างหน้าอาจจะประสบความสำเร็จเต็มร้อยยังสินะพี่น้องได้จดทะเบียนได้เป็นเมียที่ถูกต้องนู่นนี่นั่น นะหลังจากที่เฮา ไม่ได้มีอะไรเลย กกขกับผ่านไปโดยที่ไม่มีหลักประกันแต่ความพยายามของเฮา ความดูถูกกลับเป็นแรงผลักดันอีกนะคะให้เฮา ได้ขึ้นมาถึงจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะตั้งใดก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อสู้ๆสำหรับน้องๆเพื่อนๆที่กำลังเดินสายฝออยู่ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ขออวยพรนะคะให้เพื่อนๆพี่ๆของเฮาทุกคนนะคะน้องๆทุกคนใกล้ปีใหม่แล้วนะคะปีใหม่ไทยก็ขอให้ทุกคนนะคะประสบโชคดีทุกอย่างนะคะตลอดปีตลอดไปสิ่งใดที่มันบ่ดีนะคะในปีนี้ก็ปล่อยมันไปกับปีเก่านะคะต้อนรับปีใหม่กับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะปรารถนาสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาเด้อพี่น้องแล้วก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สิ่งแรกที่เราปรารถนาก็คือสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วทุกอย่างก็จะดี happy ตามมาหมดนะคะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดร่างกายบ่แข็งแรงใส่ใจนิดนึงนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ให้สุขภาพทั้งกายและใจสมบูรณ์ขึ้นมาทุกอย่างมันก็จะ happy นะคะอาจังไดก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป Happy New Year ปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ทุกคนขอให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขสุขสุขคนนะคะเด้อบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ